โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ในช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Raycity Serve Rebirth นะครับ โอเคนะครับ ก็ผ่านไปแล้ว2วันที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับ มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยครับ ก็วันนี้ก็มาแจกนะครับ 5 รางวัลนะครับ รางวัลละ 2M นะครับ ก็รวมเป็น 10M แล้วก็มีรางวัลปลอบใจเป็นแคปซูลเล็กนะครับ ที่บอกไว้ 2 เม็ดนะครับ ก็ <coughs> ขอบคุณมากนะครับ ครบ 100 ผู้ติดตามนะครับ ก็ เป้าหมายต่อไปก็ 1,000 ผู้ติดตามนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันกดติดตามต่อไปนะครับ ผมก็ตั้งใจทำนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ โอเคครับ โอเคนะครับ ผมก็ การแจกก็เป็นการสุ่มวงล้อนะครับ นี่ครับที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ชื่อก็มาจากรายการพวกนี้นะครับ ชื่อก็ ประมาณนี้ครับ ชื่อ มาจากตรงนี้นะครับ ก็ จากคลิปเลยครับ จากคลิป โอเค ก็เอามาจากตรงนี้นะครับ ผม เนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ทุกคนมาคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ผมนะครับ ก็ ดีใจ ดีใจ จริงๆ คือใครตกหล่นก็ขออภัย ไม่น่ามีตกหล่นนะ ก็ตามนี้นะ นี่ ขอบทุกคนนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะแจกใครได้รางวัลแรกไปเลย ผมขอลอง test ก่อนนะ test ก่อนนะ test ก่อนนะ test ก่อน test ก่อน อันนี้คือ test นะครับ ผมยังไม่ได้แจกนะ test ก่อนนะ ว่า test เฉยๆนะ <laughs> ออกก็ดวงไม่ดีนะ test ดูว่ามันหมุนได้จริงเปล่าครับ โอเคนะได้นะ โอเค test เป็นชื่อ อะไรอะ โอเค test นะ โอเคครับ เอาไว้ครับ 2M แรกนะครับ ผมขอแจกนะครับ 2M แรกนะครับ ไปเลยครับ 2M แรกนะครับ อันนี้นะครับ ตามรายชื่อเลยนะครับ เดี๋ยวหาว่า เดี๋ยวผมไปให้ดูด้วยว่ามันมาจากรายชื่อไหน มา คนแรกนะครับ ผู้โชคดีครับ คนแรกนะครับ คือใคร คือใครครับ คือใคร โอ้โห มันไกลมาก ไกลมากครับ จังหวะนี้ อ่านว่าอะไรอะ วิทเลิฟ นะ อะไรอะ โนซ่านะครับ โนซ่านะครับ โอเคนะครับ เอาชื่อออกเลยนะ นี่นะครับ ก็ วิทเลิฟ โนซ่า น่าจะมาจาก ไหนอะ นี่นะ นี่นะครับ ก็บอกว่าสู้ๆครับพี่ อยากให้ได้มาต่อทุน โอเคครับ ก็เอาไปต่อทุนนะครับ โอเค ขออนุญาตเอานะครับ โอเคนะครับผมก็มาแล้วครับไปเลย 2M แรกไปแล้วครับโป้ง อ้าว กล่องข้อความเต็ม คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวหลังไมค์นะคนนี้นะ กล่องข้อความเต็มครับพี่ โอเคโอเคเดี๋ยวคนนี้ขอรีบไปก่อนนะคนแรกนะ ความเต็ม เอาคนต่อไปเลยนะ โอ้ดวงมาแต่เดี๋ยวคือให้ไหมจะให้เขาดีไหมเนี่ย เอาความเต็มมาให้ดีไหมแต่เขาเอาไปต่อทุนนะ คนที่สองนะครับ คนที่สองนะครับ คือใคร คือ โอ้โหพีทนะครับโอ้โหน้องในขับ โอเคโอเคนะครับเขาชื่อพีทออฟก็อดนะครับได้ไปนะครับเอาชื่อออกเลยเนาะ โอเคครับ ก็ให้ดูนะขอข้อความเต็มหรือเปล่านะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน โอเคนะคนที่สองไปแล้วนะครับ นี่นะเขาอยู่นี่เองนะ นี่นะพีทออฟก็อดนะ โอเคนะครับต่อไปนะคนที่สามนะครับ คนที่สามนะครับไป แล้วคนที่สามเลยครับ ไปแบบเร็วๆเร็วๆขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามผมนะครับผมก็ติดตามต่อไปครับมีเพื่อนชวนเพื่อนหลานชวนหลานนะครับผม คนที่สามอ่ะ คนที่สามเป็น อะไรอะ ล็อกซี่เหรอชื่ออะไรล็อก อ่านไม่ออกอะ โง่ด้วยอังกฤษอะโอเค ออกไปเลยครับคนที่สาม คนที่สามนะครับไป โอเคนะครับคนที่สามไปแล้วนะครับเรียบร้อยขอบคุณครับ ไปนะครับคนที่สี่นะครับ ที่สี่นะครับ ไป ไปครับ จังหวะนี้ ใคร ใคร ใครครับ วียูน่าวียูน่าอ๋อคนนี้นะครับก็นี่นะครับผมลืมให้ดูเลย วีน่าน่าจะคนท้ายนะนี่นะ เอาไปโดนแฮ็กอ๋อเล่นใหม่โอเคโอเคสนับสนุนนะครับ ลืมก๊อปปี้ชื่อเขานะ โอเค บายโอเคครับ มีไหมยังไม่มีนะต่อไปนะครับ คนแรกให้ดีไหมอ่ะคนแรกเขาเต็มอ่ะหรือจะหมุนใหม่ดีครับ กล่องข้อความเต็มอ่ะเอาไงเดี๋ยวตามตัวยากด้วยนะ คนที่ต่อไปนะครับคือ บาสหล่อๆนะครับผมโอ้โหบาสหล่อๆ บัสหล่อๆนะครับ โอเคครับโอเคบัสหล่อๆได้ไปนะครับ ก็เอาไปอีก 2M โอเคคนแรกน่าจะเอายังไงดีอะ ผมควรให้เขาไหมอะ ก็ขอเป็นไม่เดี๋ยวผมขอเป็นไม่ให้นะครับก็ว่า ข้อความเต็มนะครับเดี๋ยวลองใหม่ก็ได้ ข้อความเต็มก็ขอโทษด้วยนะครับคือ ไม่รู้จะตามยังไงไงผมก็ ลองใหม่นะคนนี้นะ โนซ่านะ ถ้าเต็มอีกก็ขอโทษนะเต็มนะครับ โอเคนะครับก็ ขอหมุนใหม่เนาะเราจะโกรธกันเด้อ ถ้าเจอถ้าเห็นคลิปนี้ก็มาทักผมได้เดี๋ยวผมให้เป็น M นึงแล้วกันเนาะ โอเคขอหมุนใหม่นะครับ ชื่อมัน เรียกว่าไง <laughs> ข้อความมันเต็มก็ขอโทษด้วย คนสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเป็น อึบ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 เป็นดีมหรือเปล่าอ่านว่าอะไรอ่ะ โอ้โหสีชมพูหวานแหววโอเคนะครับครบแล้วนะครับ5คนนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ โอเค5คนครบนะ โอเคครับต่อไปนะครับเป็น นี่เลย Lucky Capsule ไปนะครับ Lucky Capsule ที่แคปซูลนะครับก็คือ โอ้KTSC นะครับได้ไปนะครับแคปซูลน้อยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ก็ในขับกันเองนะครับก็เข้ามาสนับสนุนนะครับ เอาแคปซูลไปเลย โอเคนี่นะน้องต่อไปนะครับสุดท้ายแล้วนะครับไม่สุดท้ายแล้วไปเลย ไปเลย ใครจะได้ครับ อึบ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  BM ดอลลาร์นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับคือสุดท้ายจบแล้วนะครับก็คือคนที่เหลือก็ ดวงไม่ดีนะเดี๋ยวรอคลิป1,000ผู้ติดตามเดี๋ยวมาแจกใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นดีมดอลลาร์ไปได้นะครับ โอเคนะครับก็หมดแล้วนะครับก็ คลิปนี้ก็มาแจกนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามต่อไปนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับก็คลิปนี้ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมหรืออยากวิ่งกับผมก็คอมเมนต์ได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ